ไปทุกคน ไม่นะไม่นะไม่นะ ถ้าอาร์ตอยู่ก็คงดีนะคิดถึงไออาร์ตเลย โอ้โหกล่องชกแม่งเป็นใจสุดๆบ้าไปแล้ว กล่องชก โอ้ยแทงจี้มันโชคดีจังโอ้ปัง โอ้ยดีนะไม่โดนโอ้ยดีนะไม่โดนกองชกอีกรอบหนึ่งโอ้โห ไม่ถ้าโดนนี่ถ้าโดนแล้วคุณคิดบินนี่หาเลยนะความเร็วมันเท่ากัน มีเชือก เฮ้ย เฮ้ยจบแล้วจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้วปิดประตูแบบนี้มันจบแล้วนี่ไง step จูขึ้นข้างบนแล้วนี่หยิบระเบิดมาก่อนนี่ดูการ calculated ของคุณคิสนะฮัชปั๊บฮัชปั๊บฮัชปั๊บบ๊อบฟอโอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่เขาเรียกว่าพลังแห่งมิตรภาพสายใยรักแห่งคุณคิดและคุณโฟม เฮ้ยเจ้า เฮ้ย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  จบมันมีซ่อมมันมีซ่อมโอ้โหคุณโฟมปักซ่อมมาให้คุณคิดแล้วไงเรียบร้อยเรียบร้อยนี่แหละเขาเรียกว่า calculated นะสวย โอ้โห สวยยันพี่ท้ายอ่ะสวยยันพี่ท้าย ขอใจกันได้ไหมขอได้ไหมขอได้ไหม เฮ้ยแต่แมวอาจจะมุดท่อมาทางซ้ายเอ๊ะพระเจ้ามาทางไหนวะ พระเจ้าปลดมอบพลังให้แก่ยาสุบบับขวดนี้ด้วยไอ้พระเจ้าอยู่ข้างๆกูเลยนี่หวะ เฮ้ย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 โอ้โหสวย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 อ่ะอ่านนะสติสติมาปัญญาเกิดเอานะอาร์ตไปฮึบ อย่าโยนนะอย่าโยน เอา
A wedge of cheese has been pushed through.
ไป สุดยอดโอ้อาร์ตมันก็ทำได้นี่หว่า
A wedge.
อ่ะโอเคนะมันจะกระโดดโฉบกับดักไปชัวร์ๆไงแล้วอาร์ตกดช่วยแค่ครั้งเดียวพอมันก็จะ warp มาหาที่จรวดโอเคนะ อาร์ตเอาไป เฮ้ยเอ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 ้ยอย่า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 อาร์ตโอ้ เฮ้ยพระเจ้าอาร์ตมันผ่านบททดสอบแห่งการดันช่วยกระโดดช่วยแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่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  เฮ้ยเฮ้ยอาร์ตรับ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 เร็วรับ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 เร็วเอาเลยเอาเลยข้าพเจ้าข้าพเจ้าเอ้ยเอาแปลงร่าง โอ้ยลืมดู ไปเลย โอเค กับดักอยู่นะ เอาไงดีฮะ ได้แหละได้ เดี๋ยวเฟรมออกก่อนเดี๋ยวเฟรมออกมาเหยียบก่อนทุกคนตามมาเลยแล้วก็นั่นเลย
Move out and grab the cheese.
โอเค โอเคเอาวางก่อนหนีโอ้โห เกิน โอเคอย่าเพิ่งลงไปอย่าเพิ่งลงไปอย่าเพิ่งลงไป โอเคอาร์ตมาช่วยพี่อาร์ตมาช่วยพี่ไม่มีกับดักไม่มีกับดัก ช่วยเลยช่วยเลยสวย สวยสวยสวยใจมากใจมาก สวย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  อาร์ตหยิบชีสก้อนนั้นเซตเลยอาร์ตเซตชีสก้อนนั้นหน่อยอาร์ตเซตชีสก้อนนั้นเลย
Wait a minute. Who are you?
เฮ้ยเอาสวยเฉยสวยเฉยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยสวยเฉยเฮ้ยงงจัด งงจัดจัด โอเค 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 โอเคไปเลยไปเลยไปเลยคุณคิดฝากช่วยคุณโฟมด้วยครับฝากช่วยด้วย โอเคสวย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  อาร์ตทำเหมือนที่ฝึกมา เออสวยเอออาร์ตจะทำก็ทำได้นี่หว่าสวยอาร์ต โอเค สวยสวยล้ำเลยอาร์ตล้ำเลยเออเออสวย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 รอละรอละรอละใต้ดินห้องใต้ดิน อาร์ตเอาขวามาก่อนอาร์ตเอาขวามาก่อนอย่าใกล้ตรงนั้นอาร์ตมันเล่นยากมันเล่นยากโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่รอช่วยอยู่พี่รอช่วยอยู่ พี่รอช่วยอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
A mouse has been caught.
เฮ้ยเอาคุณคิดทำไมทำแบบ นี้
A mouse has been tied to a rocket.
คุณคิด เดี๋ยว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  ช่วยหน่อยช่วยหน่อยใครก็ได้มาเปิดตู้เย็นหน่อยใครก็ได้มาเปิดตู้เย็นหน่อย ไม่ทันละเฮ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งอาร์ตกระโดดรับน้ำแข็งแทนแมวทำไมไอ้อาร์ต โอ้
A mouse has been caught.
กูเชื่อสายตาจริงๆ แมวมันกะ timing ห้องระเบิดนะเนี่ยเอาจริงๆเนี่ย โอ้ย4 วิเอง
A mouse has been tied to a rocket.
โอเคโอ้โห timing สวยจัดอ่ะไอเชี่ยคุณมาแม่ง timing สวยเกิน ใช่ใช่โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเชือกแบบนี้น่าจะบินอาร์ตโดนไปฮิตน่าจะติดเลือดเหล็กคุณคิดนั่นไง แมวก็จับ ปั๊บ
A mouse has been caught.
น่าจะโยนไปมัดน่าจะโยนมัดเล่นอาร์ตต่อน่าจะบิน โอเค เฮ้ยโยน
A mouse has been tied to
ทิ้งว่ะโอ้ไม่นี่ไงโยนมัดชาร์จโจมตีปั๊บเรียบร้อยจับจบเลยโอ้ my god ลองโยนตรงนี้เลย รู้สึกซีซ่าเคยทำไว้ซีซ่าทำไว้ ไม่รู้เขาแก้หรือยังแต่ผมว่าเขายังไม่แก้นะ วู้
Things I needed a mouse. A wedge of cheese has been put.
ใส่ล้อโยนใส่ล้อนะโยนใส่ล้อโยนใส่ล้อ เออสวยสวยโอ้เอิมยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ อ่ะมาเป็นบอกเลยว่า เฮ้
Bye, have a great time.
ยลอยปิ้วสวยสุดยอด แวบ ไม่สำเร็จไม่สำเร็จ ไปละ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 เจอวิชา Royal Scepter น้ำยาแปลงร่าง สวยสวยสวยฮึบปั๊บไปไปไปฮึบฮึบ ไปทางนี้แล้วกัน ไปทางนี้แล้วกันนะ <laughs> เออสวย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 เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเราไปรับแก้วอ่ะรอเลยทำอะไรคุณม้าไม่ได้อ่ะโอ้แย่เลย
A mouse has been tied to a rock.
โอเคโอเค คุณโฟมไปเล่นข้างล่างก่อนครับคุณโฟมไปเล่นข้างล่างก่อนไปเล่นข้างล่างก่อนเลยอาร์ตไปเราต้องช่วยเราต้องช่วยอาร์ตอาร์ตดึงไว้พี่ช่วยได้พี่ช่วยได้พี่ช่วยได้ไปเลยไปเลยอาร์ตพี่ช่วยได้พี่ช่วยได้ สวยสวยสวยพี่เองไปไปไปหนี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 สวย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  เยี่ยมเยี่ยมอาร์ตเอาตัวรอดไปเลยนะ
Mouse has been caught.
โอเค โอเค โอเคอาร์ตไปไป เร็วอาร์ต เร็ว
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเค ไปเลยอาร์ตไปเลยไปเลยไปเลย โอเคไปเลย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 หนีเลยหนีเลยหนีเลย สวยไอ้ปิงไอ้โอ้ชิบหายเอ้ยไอ้เหี้ยหลอมาโอ้เนี่ยเฮ้ยลงเลยเหรอบ้าน่ะบ้าน่ะบ้าน่ะ โอ้ บ้าไปแล้วว้าว ว้าวโหดจังวะเสี่ยวหลง โยนไปมัดได้อิสระมากๆเลย เฮ้ย อาร์ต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 ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยโอ้ เกินโอ้
A mouse has been.
จบเลยจบเลยจบเลยโอ้มันแพ้โอ้โอ้อาร์ตอาร์ตออกแล้วเฮ้ย
A mouse has been.
กูเลยยังเชื่อกูเลยยังเชื่อ เฮ้ยทำเนียนทำเนียนแย่แล้วแย่แล้ว โอ้ยล้มแย่แล้วทุกคนเฮ้ยอาร์ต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 หนีไปอาร์ตอาร์ตรอรับที่จรวดอาร์ตรอรับที่จรวด อาร์ตแย่แล้วอาร์ตช่วยพี่ด้วยอ้าวมึงอย่าช่วยจริงสิมึงอย่าช่วยจริงอาร์ตเขาแสดงละครอยู่ โอ้ยไม่รู้เรื่องปีนไปดู นี่สลงสลงตรงนี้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  นี่สลงสลงตรงนี้สลงโยนประมาณแถวๆเนี้ยตรงๆเลยตรงๆเลยโอ้ยเชี่ยล้มโอ้ยไม่ดีชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยสลงยืนนิ่งทำอะไรวะสลงยืนนิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าน่ะบ้าน่ะเฮ้ยเสลงสลงซ้ายนิดซ้ายนิดซ้ายนิดเอ้ยขวานิดขวานิดเมื่อกี้พลาดไปนิดเดียวพลาดไอ้เชี่ยมันเดินมาเจอแมวพอดีเลยเอ้าโอ้ยเอ้ยคุณคิดโอ้ไม่นะคุณคิดหลุดแน่เลยโอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณคิดปิงแย่แล้วเอ้ยเสี่ยวหลงจับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ย ได้ไอพ่นช่วยเอาไว้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไม่ผ่านไม่ผ่านเมื่อกี้เสี่ยวหลงไอ้น้ำอ่ะไอ้น้ำอ่ะมันดันเฟรมลงมาตอนเสี่ยวหลงโยนขึ้นไปใช่ไหมไอ้น้ำมันเลยพุ่งลงมาข้างล่างปั๊บเฟรมเลยไม่เป็นไรเฮ้ยแย่แล้วโดนจับโอ้โหสวยละเฮ้ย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 ไม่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 เสี่ยวหลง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 แป๊บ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  แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะเฟรมเอาแบบแม่นๆเลยนะเดี๋ยวเฟรมจะเล็งให้แบบแม่นๆเลย
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ